น่าสนใจอีกแข้งหนึ่งเลยสำหรับฟลอเรนเวิร์ดของห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าลิเวอร์พูลมองเวิร์ดนะครับเป็นทางเลือกหากว่าบังโมย้ายออกจากทีมจริงๆนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Star ครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแสดงความปรารถนาที่อยากจะคว้าตัวฟลอเรนเวิร์ดกองกลางตัวปั้นเกมของห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ปัจจุบันได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะครับไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกแมนซิตี้แล้วก็เชลซีเป็นต้น ลิเวอร์พูลถูกคาดว่าจะเสียโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับกองหน้าคนสำคัญย้ายทีมจนได้แน่ๆในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ แม้ตลาดซื้อขายรอบที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าซาลาห์ปฏิเสธโอกาสย้ายไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียนะครับแต่เชื่อว่าจะมีข้อเสนอใหม่ยื่นเข้ามาอย่างแน่นอน นั่นเลยจะทำให้คล็อปนะครับกุนซือของลิเวอร์พูลต้องมองหาเป้าหมายอื่นเข้ามาแทนที่ซาลาห์โดยจับตามองฟลอเรนเวิร์ดเอาไว้เป็นตัวเลือกแม้จะเป็นตัวรุกคนละประเภทกันก็ตามครับแต่หากว่าถ้ายื่นข้อเสนอจริงๆแล้วเชื่อว่าค่าตัวของตัวรุกวัย ยี่สิบ ปีอย่างเวิร์ดเนี่ยจะสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ สำหรับฟลอเรนเวิร์ดนะครับยิงไปแล้ว ห้า ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้มีส่วนสำคัญพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะ เก้า เกมเสมอ หนึ่ง เกมจาก สิบ เกมแรกนะนำเป็นจ่าฝูงของบุนเดสลีกาได้อย่างน่าทึ่งและเป็นเหตุผลสำคัญที่สโมสรจะปิดประตูรับฟังข้อเสนอต่างๆในตลาดเดือนมกราคมนี้ด้วยสำหรับฟอร์มของฟลอเรนเวิร์ดนะครับโอ้โหลิเวอร์พูลครับมองเป็นทางเลือกจะหากว่าบังโมย้ายออกจากทีมไปจริงๆโอ้โหต้องมาตามนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็ไม่แน่นอนอนาคตของฟลอเรนเวิร์ดเองก็ไม่แน่นอนเหมือนกันจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม